สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องหนุ่มอีสานลูกบ้านนาเนาะ ครับมื้อนี้ผมกะสิมีไก่พ่อพันธุ์มานำเสนอขายเนาะ ก็คือไก่พ่อพันธุ์อยู่นี่ ผมสิขายทั้งเบิด สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่ต้องการพ่อพันธุ์กำลังมองหาพ่อพันธุ์อยู่ ก็มาเบิ่งได้นะครับ อยู่ทาง ฟาร์มของผมอยู่ทางอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครนะครับ มีไก่แจ้อยู่ทั้งเบิด4โต5โตครับ มีอยู่4สี มีนะครับสีเหลืองขาว แล้วก็สิเป็นสีดำ สีดำนี่แล้วก็หวายขาวเนี่ยครับ คือตอนนี้พ่อพันธุ์มันหลายก็เลยต้องการขายนะครับ นี่แหละครับสีก็ประมาณนี้แหละ ไก่เถิกสีดำ ก็ติดต่อมาได้นะครับ ท่านใดกำลังมองหาพ่อพันธุ์อยู่เลือกสีอยู่ครับ ก็มาเบิ่งได้ครับ นี่แหละประมาณนี้แหละ ไก่ก็บ่แม่นว่าอย่างแคะปานใดก็จับได้ครับ ผมเลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับเลี้ยงแบบปล่อยบ่ได้ขังในกรง ก็สิประมาณนี้แหละ เข้ามาเบิ่งได้ครับเข้ามาเลือกเอาได้เลย นี่ มา เอาคือเว้ายากแต่มื้อนี้ นี่ มาไหม พูดน่ะพูดน่ะ โอ้ยจะแม่นเว้ายากเนาะ บอกให้มาก็บ่มาเร็วๆ